You and I.
สวัสดีครับกลับพบกันอีกแล้วนะครับในช่องของฮักหลาย ชาแนลนะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ แนวทางเลขเด็ดจากบางกอกทูเดย์นะครับก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะกดไลค์ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดโอกาสในคลิปต่อๆไปนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าบางกอกทูเดย์งวดประจำวันที่30ธันวาคม2564จะมีเลข เด่น2ตัวและ3ตัวตัวไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นก็เป็นสูตร เดิมนะครับที่ผมเคยแนะนำจากคลิปที่แล้วนะครับก็จะเป็นการหาเลขเด่นก่อนนะครับคือเลขตัวฝั่งซ้ายนะครับจากในกรอบนะครับของตารางเนาะก็เป็นเลข7นะครับ ต่อไปก็จะเป็นการอ่านในสูตรของสามเหลี่ยมนะครับมุมตั้งแล้วก็มุมนอนนะครับนี่นะครับ ก็จะได้เลขเด่นออกมานะครับก็จะเป็น72นะครับ21 15นะครับ แล้วก็57นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ในส่วนของเลขนอกกรอบนะครับก็มันเป็นเลข75นะครับก็เป็นตัวเดียวกันนะครับเป็นตัวกลับ57ผมก็เลยไม่นำมาลงให้นะครับ ก็จะได้เลขอยู่ประมาณ4ชุดเนาะ สำหรับเลขเด่น2ตัวนะครับ นี่นะครับ สำหรับเลขเด่น3ตัวนะครับ งวดนี้แนวตั้งก็ไม่มีนะครับก็จะมีเฉพาะแค่แนวนอนอย่างเดียวนะครับ จะเป็นเลขแนวนอนอย่างเดียวเนาะก็จะได้107นะครับ แล้วก็ผมขอแถมอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น751นะครับในสูตรของสามเหลี่ยมแนวนอนนะครับนี่นะครับ ก็จะเป็นเลขทั้งหมดเนาะใครเห็นคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้มีโอกาสทำคลิปต่อไปมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับก็แถมอีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น721นะครับเป็นส่วนของสามเหลี่ยมบนนะครับ ซึ่งงวดนี้มันไม่มีแนวตั้งและแนวตั้งนะครับผมก็เลยไม่ได้นำมานะครับ ก็มาดูกันต่อนะครับผมจะคัดเลขให้นะครับ ในส่วนของ2ตัวเด่นเนาะก็จะเป็นเลข57นะครับ แล้วก็เลข15นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมนะครับนำไปเสี่ยงโชคได้นะครับที่สำคัญที่ผมเคยบอกทุกๆคลิปไปนะครับก็อย่าลืมซื้อตัวกลับมันด้วยแล้วก็ซื้อตัวกันมันด้วยนะครับจะได้มีโอกาสได้ลุ้นโชคทั้ง2ทางนะครับเผื่อจะออกตัวกลับหรือตัวกันของเราก็ได้ครับผม นี่นะครับในส่วน2 3ตัวก็จะเป็น751นะครับ ก็ นี่นะครับ ผมจะทวนให้อีกทีนะก็ขอ ให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านเลยนะครับ ก็จะเป็น 72 21 15 57 นะครับสำหรับเลขที่ผมคัดให้ก็เป็น 1557 นะครับสำหรับ 3 ตัวก็เป็น 701 751 แล้วก็ 721 นะครับ แล้วสำหรับตัวที่ผมคัดให้ก็เป็น 751 นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับใครที่ไม่ชอบไม่เป็นไรครับ แต่ละคนมีแนวทางที่แตกต่างกันนะครับ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆทุกๆท่านเลยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นเลขเด่นจากบางกอกทูเดย์สำหรับงวดประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2564 นะครับ ที่จะถึงนี้เนาะ ก็ อย่าลืมนำไปเสี่ยงโชคกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ ก็เป็นทั้งหมดนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับที่ผมได้มาแนะนำให้นะครับ ผมก็จะนำคลิปต่างๆ มาแนะนำให้อยู่ตลอดนะครับ ทุกๆคลิปเนาะไม่ว่าจะเป็นจากสำนักจากเลขธูปเลขหวยปฏิทินจีน หรือว่าทำนายฝัน แล้วก็ต่างๆนะครับ อีกมากมายนะผมก็จะนำ มาให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ นี่นะครับเป็นทั้งหมดนะครับ วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ